พี่น้อง เจอกันช่วง บ่ายๆเด้อค่ะพี่น้อง ฝนตกค่ะทางโคราชแรงค่ะพี่น้องหมดมื้อเลยค่ะพี่น้องเอ้ย ต่างจังหวัดอื่นคือบ้านสาวอยู่บ่ค่ะตกหมดมื้อเลยค่ะพี่น้องค่ะ ตกตั้งแต่เช้าแต่บ่ายฮอดค่ำค่ะพี่น้อง น้ำ ไหลค่ะพี่น้อง เบิ่งแต่สาวอยู่เด้อมื้อนี้ค่ะพี่น้อง พายุเข้าหรือจั่งใดน้อตกแต่เช้าจนฮอดค่ำค่ะพี่น้อง ตกคักตกแน่ตกจริงๆค่ะพี่น้องจนไปไหนไม่ได้เลยค่ะพี่น้องวันนี้ ว่าอยู่กับ พาหมู่เพิ่นมาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องตกจนน้ำล้นโอ่งเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> ค่ะพี่น้อง น้ำจนล้นโอ่งเนาะค่ะพี่น้อง ตกคักตกแน่ตกจริงๆ เอ้ยพี่น้องคักอีหลีค่ะพี่น้อง ตกเอาแบบบ่เฮ็ด ได้เฮ็ดอิหยังจักอย่างเลยค่ะพี่น้อง น้ำจนล้นโอ่งเด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งค่ะเบิ่งสภาพ บ้านสาวอยู่ตกจนแฉะจน คักอีหลีค่ะพี่น้อง ถนนเปียกแฉะค่ะพี่น้อง ตกแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆสงสัยสิหมดคืนแหล้วค่ะพี่น้อง เบิ่ง แถวบ้านแฉะหมดค่ะพี่น้อง น้ำจนล้นโอ่งเนาะ <laughs> เออคักอีหลีค่ะพี่น้อง เบิ่งสิพาไปเบิ่งหลังบ้านโอ้ยน้ำก็สิท่วมบ้านแล้วฝนตก แฉะไปหมดค่ะพี่น้อง ทำอะไรบ่ได้เลย ออกไปไหนก็บ่ได้ฝนตก ข้างหลังบ้านก็น้ำแฉะท่วม โอ้ยพี่น้องเบิ่งฟ้าดู ดำครึ้มเลยสิตกหมดคืนเลยค่ะพี่น้อง ว่าจั่งซั้นล่ะเนาะ ดูแล้ว บ้านอื่นก็สิเป็นคือบ้านสาวอยู่แหละเนาะค่ะ ตกหมดมื้อหมดคืนค่ะพี่น้อง หาจับกบจับอึ่งเด้อค่ะพี่น้อง อีกระปูออกหลายค่ะพี่น้องทางนี้ โอ้ย เขาหากระปูได้ค่ะพี่น้อง สาวอยู่บ่ได้ไปเด้อ บ่าวกบบ่อยู่ค่ะพี่น้อง บ่าวกบไปทำงานค่ะพี่น้อง อยู่คนเดียว ตกได้ตกดีจริงๆ บริเวณบ้านสาวอยู่เด้อค่ะพี่น้องแฉะ <laughs> มีแต่น้ำค่ะพี่น้อง แฉะไปหมดเลยค่ะเปียกพี่น้อง พอได้กบหากบหาเขียด ตกคักตกแน่จริงๆ เบิ่งเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเบิ่งบ้านสาวอยู่ตกจริงๆค่ะพี่น้องบ่ได้เว้าเล่นเด้อค่ะว่าสิไปจอบเบิ่งเห็ดค่ะ มื้ออื่นมื้ออื่นพี่น้อง เขาตกมาหลายมื้อแล้วค่ะพี่น้อง แต่มื้อนี้ติตกหมดมื้อหมดคืนแน่ๆแน่นอน น้ำจนล้นโอ่งเนาะพี่น้อง ไปไสบ่ได้เด้อค่ะฝนตกฟ้าก็ร้องพี่น้อง คงสิเป็นทั่วประเทศแหละค่ะพี่น้องฝนตก เบิ่งยอดบักขามบ้านสาวอยู่พี่น้องเอ้ย ออกคักออกแน่ต้มไก่เนาะ สาวอยู่ก็มาถ่ายให้หมู่เพิ่นเบิ่งฝนตกเนาะค่ะพี่น้อง ดูสภาพอากาศบ้านเราค่ะพี่น้อง โอ้ย หมดมื้อหมดคืนนี่แหละค่ะพี่น้อง สนุกคนจับกบจับเขียดเด้อค่ะพี่น้องกับอีกระปูน้อย ออกหลายค่ะพี่น้อง ทางบ้านเพิ่นได้บ่แพ้มื้อนี้ค่ะพี่น้อง โอ้ยฝนคักฝนแน่ฝนจนน้ำ ล้นโอ่งเลย ฝนจริงๆค่ะพี่น้อง ตรงนี้พายุเข้าบ่สาวอยู่ว่าพี่น้อง เตรียมตัวหาเห็ดแล้วค่ะพี่น้องทางโคราช ตานี่แท้ๆค่ะพี่น้อง อืม เออเบิ่งแฮงจะตกมาแฮงอีกแล้วดูฟังเสียงค่ะพี่น้อง ตกจริงๆ เบิ่งป้ายค่ะพี่น้องเอ้ยดูดู ดำขมึมเลย ตกบ่เซาแล้วค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ